สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับพี่โซนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วก่อนอื่นนะคะก่อนอื่นเรามาฟังเพลง
ขอบคุณหลายเด้อที่เจอจ้านพเก้า ชาที่ช่วยหมู่เฮาให้มีสุขภาพแข็งแรง เจ็บป่วยอันใดมีปัญหาสุขภาพร้ายแรง ด้วยใจอันแข็งแกร่งที่ครูได้คิดค้นมา มอบเพลงจากใจ ส่งมอบให้ครูคนเก่ง ฝากเป็นบทเพลงกราบบูชาด้วยรักสุดใจ ผู้หญิงแกร่งคนนี้ที่ชาวนพเก้ารักสุดใจ ชนิตาแดงวิชัยรักสุดใจคุณครูพี่พร สมุนไพรไทย ที่ครูได้คิดปรุงแต่ง ครูจัดแจงลงตัวทุกๆตำรา สี่ตำรับไทยสมุนไพรผู้คนถามหา ไม่ได้เป็นยาแต่มาเพื่อช่วยดูแล กินดีพวกเรามาช่วยบอกต่อ ให้แม่ให้พ่อดูแลสุขภาพทุกคนสร้างรายได้เสริมเงินเพิ่มอิ่มเอมทุกคน ขายได้ไม่จนก้าวไกลนพเก้าไทยแลนด์ สมุนไพรไทยที่ครูได้คิดปรุงแต่ง ครูจัดแจงลงตัวทุกๆตำรา สี่ตำรับไทยสมุนไพรผู้คนถามหา ไม่ได้เป็นยาแต่มาเพื่อช่วยดูแล กินดีพวกเรามาช่วยบอกต่อ ให้แม่ให้พ่อดูแลสุขภาพทุกคนสร้างรายได้เสริมเงินเพิ่มอิ่มเอมทุกคน ขายได้ไม่จนก้าวไกลนพเก้าไทยแลนด์ ขายได้ไม่จนก้าวไกลนพเก้าไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาเจอกันกับพี่โซนะคะโสรวีชิมกลางนะคะ เป็นหุ้นส่วนแห่งบ้านนพเก้าไทยแลนด์นะคะ เป็นแบรนด์ที่ผลิตสินค้าเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะเนาะคู่พระคู่นางของแบรนด์เลยก็คือ2กล่องนี้นะคะ ชาชงสมุนไพรนะคะกล่องเขียวก็คือชาชงนะคะ ชาชงฤทธิ์เย็นค่ะทุกคน ส่วนสีเหลืองนะคะทุกคนเนาะเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะเนาะมีสมุนไพรทั้งหมด 9 ชนิดด้วยกันนะคะเนาะใครที่มองหานะคะ สมุนไพรบ้านๆนะคะที่มีผลลัพธ์นะคะกินแล้วเกิดผลลัพธ์กับตัวท่านเองกับตัวเราเองนะคะพี่โสก็ขอแนะนำเลยนะคะเนาะว่าผลลัพธ์ที่เราได้จะเป็นเช่นไรนะคะ อย่าไปเชื่อใครนะคะ คุณต้องเปิดใจนะคะ รับสินค้าของแบรนด์นพเก้าของเราไปดูแลสุขภาพของคุณนะคะพี่โสขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะนพเก้าไทยแลนด์โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย